ครับก็จะมาอัดกลองโดยใช้คีย์บอร์ดใบ้นะครับผม ครับเข้ามาในถึงนี่นี่แล้วนะครับก็ ยู เอส บี MIDI device นะฮะตรงนี้คืออัดคีย์บอร์ดใบ้นะครับ ก็เข้าไปเลยครับผมตกลง ครับ ทีนี้เราก็มากดที่ เครื่องหมายบวก มาที่ add MIDI instrument track นะครับ แล้วก็หา หมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป็นเสียงกลองนะครับ เลือกเสียงกลองได้เลย เดี๋ยวผมเอา standard สอง ตอบตกลงครับผม นี่ก็อัดได้แล้วครับ เดี๋ยวผมอัดนะครับ ครับนี่ โอเค แล้วก็มาฟังดู ครับ ทีนี้เราจะอัดเพิ่มนะครับ เพิ่มเสียง เข้ามาที่เขา Add MIDI Instrument นะครับ แล้วก็ เอาเอาเสียงอะไรดีเอาเสียงเบสนะฮะเสียงเบสนะ โอเค กดตัวแดงๆนี่ ลองดูลองอัด นะครับผม ครับ ทีนี้เราจะเอาเสียง เสียงอะไรอีกเราก็ กดบวกเข้าไป เหมือนเดิมครับหาเสียงเอาเสียงเปียโน อลองดู กดตัวแดงๆนี้ไว้ครับผมแล้วก็กดตึกไปเลย นะครับผม ก็สต็อปแล้วฟังนะครับ ครับก็ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าการอัดหรือบันทึกเนี่ยเยอะมากเลยครับอัดได้หลายแบบได้หลายสไตล์ <laughs> แล้วแต่นะฮะโอ้โหคุ้มฮะโปรแกรมนี้ Audio Evolution สุดยอด